หกสิบสองนะครับ อันนี้เป็นรังที่เขาบอกว่า มันใช้ไม่ได้นะครับ ความชื้นไม่พอนะครับ ผมเลยเอามาแต่งใหม่นะครับ มันใช้ได้เลยทีนี้ นี่ครับลูกไก่ นี่ฟักเมื่อคืนนี้ เก็บเปลือกออก เนี่ย นี่ครับมันมีรอยเจาะแบบนี้ มีรอยเจาะแบบนี้ครับ ผมแยกออกมาจากตู้ใหญ่นะครับ ปิดก่อนนะครับ แบบนี้ฟักดีกว่าเนาะ <laughs> ซื้อมาจากคุณปุ๊นะครับ จากเพื่อนๆนะครับ ที่บอกว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ เวลาฟักออกมาแล้วไก่มันอุณหภูมิไม่พอไก่ก็จะขาเป๋ขาอะไรครับ แต่พอผมเอามาดัดแปลงแก้ไขใหม่ แล้วก็เสริมสวิตช์ตัวนี้เข้าไป ก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียวครับเนี่ย เป็นตู้ฟักก็ได้ครับเนี่ย ก็ตั้ง อุณหภูมิเท่ากันกับตัวนั้นนะครับ แต่หลอดของเขาจะเป็นหลอดอะไรไม่รู้เนี่ย มันไม่มีแสงนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นห้าสิบวัตต์ แต่ก็ต้องใช้ไฟฉาย <laughs> นี่ครับ ต้องใช้ไฟฉายเจ้าเดิมตัวนี้นะครับ เนี่ย มาส่องไฟให้ลูกไก่ เออน้องเมื่อกี้ลืม เนี่ยฟักมาดีเลยทีเดียวครับ ส่วนตรงนี้ก็เพิ่งทำเสร็จนะครับ ยังไม่ได้จัดนะครับ ถ้าฟักแบบนี้ฟักดีกว่านะครับ ให้แม่ไก่ฟักแม่ไก่เหยียบลูกไก่ตายเยอะนะครับ อันนี้ก็ยังตู้นี้ก็ ไปเอามาเมื่อวานนะครับยังไม่ได้จ่ายตังค์เขาเนี่ย <laughs> ก็ดีกว่าเขาทิ้งนะครับเขาก็ขายต่อให้นะครับถูกๆนะครับ ก็ไม่ถูกเท่าไหร่หรอกเพราะว่าตอนเขาซื้อมาก็ซื้อมาพันเก้านะ แต่ก็บอกขายถูกๆแต่ยังไม่ได้ไปจ่ายเงินเขาหรอกไม่รู้ว่าเท่าไหร่เนาะ นี่ส่วนเปลือกไข่เยอะแยะเลยครับนี่ เอาไว้ไปผสมอาหารให้ไก่ไข่กินนะครับนี่ ถ้าเราฟักงี้มันสะอาดด้วยนะ เปลือกไข่มันสะอาดด้วยนะเนี่ย